มาดูข้อสอบจริงครับ ข้อสอบปรนัยข้อที่ หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง มีตัวเลือกสี่ตัวเลือกให้เลือกนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าข้อใดเป็นข้อเท็จจริง ข้อใดเป็นข้อเท็จจริงนะครับ วันนี้เวลา ครูติวนะครับ ก็ให้พวกเรา ถ้าสมมุติ จะตอบแล้วตอบไม่ทันให้นักเรียนกด stop ไปก่อนนะครับ วันนี้ไม่อยากให้พวกเราดูผ่านแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เวลาเรา วิธีการติวกับคุณครูนะ เราติวปุ๊บเนี่ยครูอยากให้นักเรียนหยุด stop ไว้ก่อน ถ้าถ้ามีคำตอบแล้วให้นักเรียนกดเล่นไปต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้คำตอบให้เรา stop ไว้ก่อนนะครับ เพื่อพิสูจน์องค์ความรู้ตัวเองว่าเอ้ยเรามีความรู้เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะได้ไปต่ออย่างถูกต้องนะครับ มาดูข้อแรกครับ เขาถามถึง ข้อใดเป็นข้อเท็จจริง นักเรียนครับ เวลาเราอยู่ในห้องสอบจริงๆ นักเรียนเขียนในข้อสอบได้เลยนะครับ แต่แต่ข้อสอบนี้ต้องคืนกรรมการนะ แต่เราเขียนได้เลย เราจะได้จำได้ อย่าลืมหา keyword keyword คือข้อเท็จจริง นักเรียนรู้จักเรื่องของข้อเท็จจริงไหมไม่รู้ อ่ะ ให้เวลา ในการอ่านข้อสอบไปพร้อมกันนะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนลองทำดู ข้อข้อหนึ่งบอกว่าผู้ออกแบบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากการสู้รบของทหารกล้า ในเหตุการณ์กรณีพิพาทอินโดจีนกับฝรั่งเศส สอง คนไทยควรระลึกถึงความกล้า หาญของทหารไทยที่ ได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหาร ชาติสัมพันธมิตรจนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงบ สาม ดอกป๊อปปี้กลายเป็นดอกไม้ อนุสาวรีย์ ขออภัยอนุสรณ์แห่งวีรกรรมของทหารผ่านศึกสาวรีย์มาแต่ไหนเนี่ย <laughs> อ่ะนับว่าเป็นสิ่งเตือนใจให้เห็นถึงเลือดสีแดงของชาติที่เสียสละเพื่อชาติ และช้อยข้อที่สี่บอกว่าอนุสาวรีย์ ทหารอาสาตั้งอยู่กึ่งกลางสนาม รูปสามเหลี่ยม ตรงมุมด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของท้องสนามหลวง ตรงข้ามโรงละครแห่งชาติ วิธีการหาข้อสอบแบบนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันให้เวลา ห้า วินาทีนะครับ ถ้านักเรียนไม่ทันกด stop ไปรีบเลือกคำตอบนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะไปต่อนะ ถ้ายังไม่ตอบ stop ไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอบนะครับ อ่ะครูมาต่อ ข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อไหนที่ต้องตัดก่อน ตัด choice ให้เป็นก่อน ตัด choice ให้เป็นข้อแรก มาดูคำนี้ น่าจะ น่าจะแสดงว่าต้องตัดทิ้งไหมครับ น่าจะแสดงว่าไม่น่าจะเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ข้อเท็จจริงแปลว่าอะไร จริงแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พิสูจน์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พิสูจน์ได้ คือของจริงแน่นอนนะครับ อย่าไปเจอคำว่าเท็จแล้ว เอ๊ะ เท็จนี่มันของปลอมหรือเปล่า ไม่ ไม่ใช่นะครับ คำว่าเท็จจริงแปลว่าจริงแท้แน่นอน เป็น เป็นหนึ่งคำ เป็นคำผสมรวมกันนะครับ แปลว่าจริงแท้แน่นอนนะครับ อ่า ข้อที่สอง เราเจอคำอะไรที่ควรตัดทิ้ง เจอคำว่าควรจะ เห็นไหมครับ ควร ควรระลึก ควรระลึก ควรนี้แสดงว่าน่าจะเป็นความคิดเห็นนะครับ อ่า ยังไม่เต็มร้อย ยังไม่เต็มร้อย นี่ยังไม่เต็มร้อยเหมือนกัน และข้อที่สามเราเจอคำว่าอะไรครับ คำว่านับว่า เห็นไหมครับ นับว่าเนี่ย น่าจะ น่าจะแปลว่า ความคิดของบางคนแต่ไม่เต็มร้อย เห็นไหมครับ อ่ะ บางครั้งเราอาจจะเข้าข้างข้อมูลเหล่านี้แหละ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของความเป็นจริงนะครับ ข้อ ข้อนี้เฉลยอะไรครับ เฉลยข้อที่สี่ เฉลยข้อที่สี่ อ่ะ ข้อที่สี่เนี่ย อนุสาวรีย์ทหารอาสาตั้งอยู่กึ่งกลางสนามรูปสามเหลี่ยม อันนี้ของจริง อ่ะ ตรงมุม ตรงมุมด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของท้องสนามหลวงก็ตั้งอยู่จริงนะครับ ตรงข้ามโรงละครแห่งชาติก็จริงนะครับ ข้อเหล่านี้ก็เลยเป็น ข้อที่ เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองนะครับ ค่อนข้างจะต้องทำความเข้าใจกับคำพวกนี้ก่อน คำว่าข้อเท็จจริงนะครับ อ่ะ ถูกผิดไม่รู้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเราเจอข้อสอบหน้าตาแบบนี้อีก เราต้องปรับ ปรับแก้ตัวเองให้ได้ด้วยนะครับ